สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสราบุตรกระสบเลขที่ 25ม4/12 ค่ะ
ดิฉันนางสาวทัชนกสุขจิตเลขที่ 38 4/12 ค่ะ
ดิฉันนางสาวปวีพรโมแซงเลขที่ 39ม4/12 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนชัยจุติธรรมขันธ์ม4/12เลขที่ 14 ครับ
ผมนายธีระแสนเมืองม4/12เลขที่ 15 ครับ
วัดหนองแวงพระอารามหลวง เป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิมของจังหวัดขอนแก่น ที่มีอายุมากกว่า 200 ปี เดิมวัดหนองแวง ชื่อวัดเหนือ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2332 พร้อมกับวัดกลางและวัดธาตุ ณ บ้านบึงบอน หรือบึงแก่นนคร โดยท้าวเพียเมืองแพน เจ้าเมืองคนแรกค่ะ พระมหาธาตุแก่นนคร อนุสรณ์สาธุชน หรือพระธาตุเก้าชั้น ตั้งอยู่ภายในวัดหนองแวง ถนนกลางเมือง ริมบึงแก่นนคร อำเภอเมืองขอนแก่น มีฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ 50 เมตร ความสูงขององค์พระธาตุ 80 เมตร เรือนยอดทรงเจดีย์ จำลองแบบจากพระธาตุขามแก่น มีพระจุลธาตุสี่องค์ ตั้งอยู่สี่มุม และมีกำแพงแก้วพญานาคเจ็ดเศียรล้อมรอบ เป็นศิลปะสมัยทวารวดี ผสมผสานศิลปะอินโดจีน ซึ่งเป็นลักษณะแบบชาวอีสานปากแห
พระมหาธาตุแก่นนคร หรือวัดหนองแวง เป็นสถานที่ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่น เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งถือว่าเป็นศาสนสถานที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่นค่ะ
สถาปัตยกรรมภายในถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิต ความเชื่อและนิทานพื้นบ้านของชาวอีสาน แต่ละชั้นก็มีความงดงามของสถาปัตยกรรมที่คล้ายคลึงกัน แต่ความกว้างของชั้นนั้นๆ แตกต่างกัน และเรายังสามารถเดินออกไปชมทิวทัศน์ได้ทุกชั้นค่ะ เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า แต่ละชั้นมีลักษณะเด่นแตกต่างกันอย่างไร ชั้นที่ 1 หอประชุม เมื่อเดินเข้าพระธาตุบริเวณชั้นแรก เป็นหอประชุมค่ะ มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่บนบุษบก ซึ่งเป็นพระธาตุของพระพุทธเจ้า ส่วนอุรังคธาตุและพระธาตุของพระสาวกประมาณ 100 องค์ ชั้นที่สอง หอพิพิธภัณฑ์อีสาน เป็นพิพิธภัณฑ์ของชาวอีสาน โดยเก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ในอดีตที่ค่อนข้างหาดูได้ยากในปัจจุบัน พร้อมทั้งมีการวาดลวดลายบนผนังที่เกี่ยวกับข้อห้ามของคนอีสาน ที่เรียกว่า คะลำ ซึ่งเป็นแนวประพฤติตนในการอยู่ร่วมกันของชาวอีสาน โดยแต่ละภาพก็หมายถึงข้อห้ามแต่ละข้อ ซึ่งมีทั้งหมด 35 ข้อ ชั้นที่สาม หอปริยัติธรรม บานประตูหน้าต่างเขียนลวดลายเบญจรงค์ และภาพแกะสลักนิทานเรื่องนางผมหอม เป็นนิทานที่ได้เล่าสืบต่อกันมาแต่โบราณของชาวอีสาน และในชั้นที่สามนี้ได้รวบรวมตาลปัตร พัดยศ และเครื่องอัฐบริขารของพระภิกษุสงฆ์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดขอนแก่น ชั้นที่ 4 หอปฏิบัติธรรม ภายในมีพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมของเก่า บานประตูหน้าต่าง ภาพพระประจำวันเกิด เทพประจำทิศ ส่วนชั้นที่ 5 ถึง 9 ตอนนี้ทางวัดกำลังปิดปรับปรุงชั่วคราว เลยยังไม่เปิดให้เข้าชม เราเลยถ่ายได้แค่บางส่วน ถ้ามีโอกาสกลับมาอีกที เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มให้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนรู้จักวัดหนองแวงมากขึ้นค่ะ